โอ้ยผมไม่รู้เลยว่า ผมผมเล่นเกม Roblox ผมไม่รู้จะเล่นเกม เล่น map อะไรดี เกม map ที่ผมเล่นไปแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งเบื่อ อยู่เลยนะครับ แล้วเฮ้ย ผมไปเจอเอออันเนี้ยแต่เกมบอลผมเล่นไปแล้วนะ ผมเจอโหมดเนี้ยผมอยากอยากกดไปเล่น อันนี้มันเต้นได้ด้วยเหรอครับผมไม่รู้เลย ttd three เฮ้ย เอาจริงๆนะผมจะต้องเล่นแบบนี้ โอเคโอ้ยนานไหมครับ โอ้ยมันมันเป็นโลโก้แบบนี้ทุกคน <coughs> โอเค อุ๊ยผมเปิดมาอะไรเนี่ย มาเต้นกันตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห แต่ ตอนตรงนี้คืออะไรอะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยคืออะไร ช่วยบอกผมหน่อย นี่คืออะไรครับทุกคนเนี่ยผมเปิดมาผมก็งงแล้ว คืออะไร เฮ้ย ถ้าเต้น ผมถ้าเต้นนี้ได้ไหม เฮ้ย ไม่คิดว่าผมเป็นตุ๊ดเหรอ ผมเต้นท่าอะไรเนี่ย นี่มันท่าผู้หญิงชัดๆผมจะมาเต้นทำไม โอ้ยทุกคนจ้องผมหมด ปวดหัวทุกคนปวดหัว เฮ้ย ผม ผมรู้ ผมรู้แล้ว ตรงนี้ถ้าเราหล่นตกถ้าเราจะกระโดดลงไปแล้วมันจะ ถึงหมู่บ้านนั้นไหมกระโดดไปแล้วโอ้ยโอ้ยตกแมปตกแมปทุกคน ว้า แต่ผู้ชมมันมันสงสัยมากเลย กระโดดจะไปให้ถึงแต่เด็บเกือบตกแมปอีก โอ้เดี๋ยวเราไปเต้นกันตรงนั้นดีกว่า ผมว่า อันนี้สะพานไม้ไม่อันตรายนะครับ โอ้โหอันตรายแบบเกือบตกครับ เฮ้ยมาเล่นมาเต้นอะไรตรงนี้เพื่อน เต้นท่านี้ไหม อ่ะ เอ้ย มันมีท่าเต้นตับหมูตับหมาด้วยแต่ผมไม่ทำหรอก ไปนะครับผมไม่อยากและผมไม่อยากกดออก เฮ้ยโอ้ย ช่วยด้วยครับ เฮ้ย อะไรของผมเนี่ยผม ตกแมปแล้วเหรอ เอาผมต้องรีเกมใหม่ว้า อย่าบอก ตกแบบนี้แหละ เฮ้ย จิ้งจกจะดุปีเหรอเนี่ยมันสักอะไรมา โอ้โหและก็ จับหัวเรา
จิ้งจกสะดุ้งตี้
โอ้โหจิ้งจกสะดุก ไปแบบ โอ้โหทุกคนทุกคน ดูแบบ ไอ้ตกแบบอีกแล้วทุกคนว้ายไม่ไหว